ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่ขอฝากร้าน Boost Shop บริการขายแอปดูหนังพรีเมียมราคาประหยัดราคาสบายกระเป๋า มีแอปให้เลือกมากมายใครสนใจพี่จะขึ้นช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับผม และในคอมเมนต์ก็มีนะครับผมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับทุกคน ก็สวัสดีกับน้องๆทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lucky เอ็กซ์ ดี กันอีกแล้วนะครับ วันนี้พี่ก็จะมาแจกสคริปต์ Roblox กับแบบ Blox Fruits กันอีกแล้วนะครับผมก็ตัวรันที่พี่ใช้ในวันนี้ก็คือตัวรันอาร์เซอุสนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าทุกคนว่าสคริปต์ที่พี่มาแจกในวันนี้นะครับจะเป็นหน้าตายังไงนะครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นสคริปต์ที่พี่มาแจกในวันนี้นะครับผมมีชื่อว่า Blue X Hub นะครับผม ก็ฟังก์ชันคร่าวๆนะครับผมก็มีเกี่ยวกับ นี่นะครับ Join Serve นะครับผมนี่คัดลอก ไอ ดี หรือย้ายเซิร์ฟ teleport ก็มีนะครับทุกคนก็เป็น setting ในการฟาร์มนะครับผมออโต้ฟาร์มต่างๆ ก็จะอยู่หน้านี้เลยนี่ก็เป็นเกี่ยวกับไอเทมอันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับ โดโจนะครับทุกคนนี่นี่ก็เป็นการทำเผ่า วี สี่ นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผมสคริปต์นี้ก็เป็นสคริปต์ที่อัปเดตมาใหม่นะครับทุกคนมีราคาโหดด้วยนะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะครับทุกคนฟังก์ชันก็ครบๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูความเรื่องความไวในการฟาร์มกันดีกว่าทุกคนพี่ก็ขอเลือกเป็นฟาร์มเลเวลนะครับผม ก็ที่ช่วงนี้ที่พี่หายไปนะครับผมก็ติดเรื่องการฝึกงานนะครับผมก็เลยไม่ค่อยมีเวลาลงคลิปเท่าไหร่นะครับทุกคนเดี๋ยวพี่จะพยายามหาเวลามาลงคลิปให้ทุกคนนะครับ ก็ถ้าตัวรันนะครับผมก็เดี๋ยวพี่ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคอมเมนต์เหมือนกันนะครับผมทั้งสคริปต์แล้วก็ตัวรันเลยนะครับทุกคน เป็นไงบ้างครับทุกคนกับสคริปต์ที่พี่มาแจกในวันนี้นะครับผมถ้าใครชอบนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย